เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy Anti-Bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy Anti-Bac
22 กันยายน 2563 ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลาการเปรียญวัดวารีวงศ์หมู่ที่ 4 ตำบลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบหมายกับนางจรัสนภาเอี่ยมวิจารณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยคณะสมาชิกกาชาดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเพชรบูรณ์มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องน้ำดื่มจำนวน 250 ชุดให้กับประชาชนและพบปะกับประชาชนในพื้นที่อำเภอชนแดนรวมถึงมอบรถจักรยานจำนวนหนึ่งให้กับนักเรียนที่ยากจนโดยมีนายติยรัตน์ทูบวงศ์นายอำเภอชนแดนกล่าวรายงานพร้อมด้วยนายพิทยาดวงพัตราปลัดอาวุโสอำเภอชนแดนนายพิชัยเกิดยิ้มนายกเทศมนตรีตำบลชนแดนนายวิทยาลิ้มทองไพศาลกำนันตำบลดงขุยให้การต้อนรับวัตถุประสงค์ในการมอบสิ่งของในครั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของอำเภอชนแดนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 เป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นในการลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันโดยมุ่งหวังว่าพี่น้องประชาชนจะมีกำลังใจในการดำรงชีวิตให้มีความสุขบนพื้นฐานของความพอเพียงโดยมีพระครูปัญญาพัชราธรเจ้าคณะอำเภอชนแดนอนุเคราะห์ให้ใช้สถานที่มอบสิ่งของและมีดร.พระประหลัดสามารถฉันทโรเจ้าคณะตำบลชนแดนเขต 2พระมหาพรประกิจเจ้าอาวาสวัดสิริรัตน์วนารามหรือวัดท่าข้ามหัวหน้าส่วนราชการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงขุยกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องถิ่นร่วมพิธีจำนวนกว่า 350 คน22 กันยายน 2563 นายสมเด็จธรรมานายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนได้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาดอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน 70 คนโดยมีดร.มนัสเสนานุชปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทผู้ประสานเครือข่ายธนาคารน้ำใต้ดินจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นวิทยากรหลักในการให้ความรู้พร้อมด้วยทีมงานธนาคารน้ำใต้ดิน Ground Water Bank ทำดีเพื่อแผ่นดินอบต.พุทธบาทให้การต้อนรับวัตถุประสงค์ในการศึกษาดูงานของคณะศึกษาดูงานในครั้งนี้เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจและลงมือลงแรงร่วมใจกันลองปฏิบัติจริง กับหลุมสาธิต เยี่ยมชมจุดเรียนรู้ต่างๆ ทั้งที่เป็นระบบปิด ระบบเปิด หรือรางระบายไร้ท่อ ซึ่งทุกคนสามารถนำหลักการไปสร้างธนาคารน้ำใต้ดิน ฝากน้ำกับดินช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำขัง ประสบภัยแล้ง หรือภาวะขาดแคลนน้ำตลอดจนการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตร แปลงพืชผักสวนไร่นา ตามรูปแบบของธนาคารน้ำใต้ดินแบบระบบปิดและระบบเปิด อีกทั้งเป็นการขยายผลขยายเครือข่าย ภายในชุมชนต่อไป 22 กันยายน 2563 ที่หอประชุมอำเภอวังโป่ง นายนาวิน สังคมาในอำเภอวังโป่ง นำหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชน ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและพระสงฆ์ร่วมกันบริจาคโลหิตโดยมีคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์โรงพยาบาลเพชรบูรณ์สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวังโป่งและโรงพยาบาลวังโป่งร่วมกันออกหน่วยรับบริจาคโลหิตอวัยวะดวงตาและร่างกายซึ่งมีผู้บริจาคในครั้งนี้จำนวน190 รายจากยอดรวม228 รายได้โลหิตจำนวน 76,000 ซีซีมีผู้บริจาคดวงตาจำนวน5รายบริจาคอวัยวะจำนวน4รายโดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลวังสารให้การสนับสนุนอาหารมอบให้แก่ผู้มาบริจาคโลหิตในครั้งนี้
เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ดาวนี่แอนตี้แบคช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่นแค่ใช้ดาวนี่แอนตี้แบค
ไลฟ์นี้ห้ามพลาดซื้อรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทุกรุ่นวันนี้เขาช่วยผ่อน
ช่วยน้อยอะดิ
สูงสุด 40,000 บาทโอ้โหและมีรางวัลอื่นๆอีกร่วม
ไม่กี่รางวัลหรอก นั่นไง
5,000 รางวัลโอ้โหแถมประกันหลังการขายอีก5 ปี
ได้ไหมทุกคน
ให้ ทุกคน
แบ่งเบาภาระสตาร์ทความสุขกับของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 15 ล้านบาทถึง 15 ตุลาคมนี้
ยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนดีปะล่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่หมู่ที่ 8 บ้านเนินสมบูรณ์ ตำบลห้วยสแก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ หมู่บ้านแห่งนี้ถือว่าเป็นพื้นที่มหัศจรรย์ที่ชาวบ้านแห่งนี้รวมกลุ่มกันสานฝันสร้างอาชีพ ปลูกผักปลอดสารเคมี สร้างรายได้ เกิดเป็นความสุขในชุมชนเป็นอย่างมาก เชิญคุณผู้ชมทุกท่านติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม สถานที่ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จัก ที่นี่คือ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตพืชผักปลอดภัยห้วยสแก ตำบลห้วยสแก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ กลุ่มนี้มีคุณปิยพัฒน์เสมาทองเป็นประธานกลุ่ม รวบรวมชาวบ้านที่มีใจรัก ด้านการปลูกผักปลอดสารพิษ ปลูกผักในครัวเรือน เช่น กะหล่ำปลี มะเขือ ถั่วฝักยาว พริกขี้หนู แตงกวา การเพาะเมล็ดพันธุ์พืชผักออร์แกนิกออกจำหน่าย มีการพัฒนาวิจัยในทุกด้านอย่างต่อเนื่อง จนได้รับมาตรฐานสินค้า PGS จากมูลนิธิอินทรีไทย และ SDG PGS จากสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนแห่งประเทศไทยค่ะ จนสามารถนำสินค้าส่งออกจำหน่ายไปยังตลาดชุมชน และห้างสรรพสินค้าชั้นนำ สร้างรายได้ให้กับกลุ่มเดือนละกว่า 200,000 บาทค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปิยพัฒน์นะคะ เสมาทองนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจผู้ผลิตพืชผักอินทรีย์แปลงใหญ่นะคะ ของอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ นะคะ มีสมาชิกทั้งหมดก็อยู่ที่ 38 รายนะคะ พื้นที่ทั้งหมดก็อยู่ที่ 380 ไร่ สมาชิกนะคะ ที่ผลิตพืชผักก็จะมีทั้งผักในเรื่องของพื้นบ้าน แล้วก็ผักที่ส่งในเรื่องของห้างนะคะ ในทุกคนที่นี่ก็จะรับรองในเรื่องของเป็น SDG ทั้งหมด เป็นของสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์ยั่งยืนแห่งประเทศไทยนะคะ ส่วนในเรื่องของผักที่เราส่งกันคือมีหลายตลาดนะคะ ตลาดที่ส่งส่วนมากก็จะเป็นตลาดในของตลาดชุมชน จะมีตลาดนัดอยู่ 2 วันคือวันจันทร์กับวันศุกร์นะคะ เราก็จะไปนั่งขาย แล้วก็ตลาด modern trade ก็คือจะมีโบรกเกอร์นะคะ มาประชุมร่วมกันแล้วก็ทำแผนในเรื่องของการส่งผัก ว่าในรอบปีเราทำแผนในรอบเดือนเนี่ย ปลูกอะไรบ้างให้แก่สมาชิก แล้วก็เราก็รับในเรื่องของการผลิตต้นกล้า ที่นี่ผลิตต้นกล้าให้กับสมาชิกนะคะ เพื่อจะปลูก ซึ่งมันเป็นการง่ายที่ว่าพอเราผลิตต้นกล้าแล้ว สมาชิกก็จะได้ปลูกตามแผนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเก็บเกี่ยว แล้วก็เรื่องของการขนส่ง โบรกเกอร์ก็จะมีรถห้องเย็นมารับถึงหน้าฟาร์ม ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นจุดรวบรวมในเรื่องของรวบรวมผักด้วยค่ะ เขาจะรู้เลยว่าผักที่เราผลิตในเรื่องของอินทรีย์กับผักเคมีมันจะต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรสชาติเรื่องของการเก็บนะคะ มันก็จะได้อายุที่นานกว่ากันค่ะ ก็เลยมีลูกค้าตามมาถึงที่ฟาร์มถึงหน้าสวน แต่ละสวนก็คือลูกค้าเขาจะติดใจเขาก็เข้ามาซื้อเองค่ะ ก็พัฒนาชุมชนก็ช่วยในเรื่องขององค์ความรู้นะคะ จัดอบรมแล้วก็จัดตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มสัมมาชีพ ในเรื่องของการทำเห็ดที่นี่จะเป็นสัมมาชีพที่ทำเห็ดนะคะ เห็ดนางฟ้า ซึ่งเราก็ทำกันมาเรื่อยๆ เราไม่ได้ทำเป็นรายตัวเป็นรายกลุ่ม ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ได้เงินต่อยอดขึ้นมาที่ประมาณ 16,000 บาทแล้วค่ะ ก็ถ้าเกษตรกรนะคะหรือว่าสมาชิกท่านใดสนใจนะคะที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่นี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะของสปก.เครือข่ายของจังหวัดอยู่แล้วนะคะก็เข้ามาได้ที่ บ้านเนินสมบูรณ์นะคะเลขที่ 9809 นะคะหมู่ 8 ห้วยสแกนะคะซึ่งจะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ตั้งแต่การทำดินเพาะกล้าจนถึงการเก็บเกี่ยวการส่งซึ่งก็ส่วนมากก็ที่เข้ามาก็จะเป็น เพจนะคะในเรื่องของเสมาทองฟาร์มนะคะซึ่งจะเข้าไปดูได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของ Facebook ของแต่ละคนแล้วก็จะแชร์ต่อๆกันไปนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชม ฟังดูแล้วคงอยากจะทำตามความฝันเหมือนกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตพืชผักปลอดภัยห้วยสแกกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ ความสำเร็จที่เกิดขึ้น นอกจากจะมีความสามัคคี และไม่หยุดเรียนรู้ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้ว ยังได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ ที่ช่วยสนับสนุนค่ะ ทั้งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์ บริษัทประชารัฐรักสามัคคีเพชรบูรณ์ ที่มีส่วนช่วยด้านการให้ความรู้ การหาตลาด การเพิ่มมูลค่าของสินค้า เพื่อเพิ่มรายได้ให้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ท้ายสุดนี้เรามีข้อคิดดีๆ ในการใช้ชีวิตประจำวันของคุณปิยพัฒน์เสมาทอง ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตพืชผักปลอดภัยห้วยสแก มาฝากสำหรับทุกๆท่านนะคะทำบ้านของเราให้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเดินทางไปตรงไหนก็มีแต่ของกิน ไม่ต้องซื้อ เหลือก็นำไปขาย แล้วชีวิตจะมีแต่ความสุข สวัสดีค่ะ